สวัสดีค่ะแม่แนนสะใภ้สโลวาเกียนะคะ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้ทุกคนทำอะไรกินกันคะ ส่วนบ้านแม่แนนนะคะทำราดหน้ากินกันค่ะ วันนี้ฝนที่บ้านตกแรงมากๆเลยค่ะ ทั้งฟ้าทั้งฝนเลยนะคะ น้ำท่วมเข้ามาในบ้านเลยค่ะ แม่แนนก็เก็บของเก่าในตู้เย็นกินกันนะคะ ก็จะมีผักเหลืออยู่นะคะ แล้วก็จะมีหมี่เหลืองที่แช่ช่องฟิตไว้นะคะ ก็เลยเอาออกมาทำกินให้หมดเลยค่ะ ส่วนตัวเล็กก็สงสัยนะคะ ทำไมฝนตกแรงจังนะคะ อยู่ปกติอยู่ยุโรปนะคะ ไม่เคยเห็นฝนตกแรงขนาดนี้นะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ แม่แนนก็จะมีหมูอยู่นะคะ แม่แนนก็จะเอาหมูนะคะ มาสไลด์บางๆนะคะ หมูวันนี้พี่แม่แนนก็มีอยู่ประมาณครึ่งกิโลได้นะคะ แม่แนนก็จะทำทั้งหมดเลยนะคะ ที่หั่นบางๆนะคะ เวลาเราไปหมักนะคะ มันก็จะเข้าเนื้อง่ายนะคะ แล้วก็จะนุ่มไวด้วยค่ะ พอหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมหมักหมูกันเลยค่ะ แม่แนนก็จะใส่รสดีนะคะ พริกไทยค่ะ แป้งมันนะคะ น้ำตาลทรายกับเกลือนิดหน่อยนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ น้ำมันพืชนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ไข่สองฟองค่ะ เราก็จะหมักหมักหมักขยำขยำขยำให้น้ำมันเข้าไปในเนื้อหมูเลยนะคะ แม่แนนก็จะขยำประมาณห้านาทีนะคะ แล้วพอเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาไปพักแช่เย็นไว้นะ พอหมักหมูเสร็จแล้วนะคะ แม่แนนก็จะไปเตรียมหั่นผักเลยค่ะ ผักที่แม่แนนมีวันนี้นะคะ ก็จะมีบรอกโคลีนะคะ ครึ่งหัวนะคะ มีดอกกระหล่ำครึ่งหัวค่ะ แล้วก็จะมีเอ่อขะแหนงคะน้านะคะ วันนี้เราก็จะใส่ผักอยู่แค่นี้นะ แม่แนนก็จะหั่นหั่นหั่นผักทุกอย่างนะคะ แล้วก็เอาผักนะคะไปลวกนะคะ แม่แนนก็เป็นคนชอบกินราดหน้ามากๆนะคะ ตอนเมื่อก่อนนะคะ ตอนท้องลูกชายคนแรกนะคะ กินราดหน้าทุกวันเลยค่ะ จนคนแถวบ้านนะคะ จะตั้งชื่อลูกชายให้เป็นชื่อน้องราดหน้าเลยนะคะ มาอยู่ไทยไม่กี่วันนะคะ แม่แนนทำราดหน้าไปสี่รอบห้ารอบแล้วนะคะ ชอบกินค่ะ อร่อยดีนะคะ อันนี้แม่แนนก็ตั้งน้ำแล้วนะคะ แม่แนนก็เหยาะน้ำมันลงไปหน่อยนะคะ
แม่แนนใส่น้ำมันลงไปหน่อยเพราะว่าเวลาเราลวกผักไปแล้วผักมันจะได้ออกเงาๆนะคะ ก็เทผักลงไปเลยค่ะ ก็ต้มไปประมาณสักห้านาทีนะคะ
อันนี้แม่แนนก็ต้มมาสักพักแล้วนะคะ ประมาณห้านาทีแล้วนะคะ แม่แนนว่าผักแม่แนนเริ่มใช้ได้แล้วนะคะ พอผักเราใช้ได้แล้วนะคะ แม่แนนก็จะตักขึ้นน้ำเย็นเลยค่ะ
ก็น็อกน้ำเย็นไปเลยนะคะลวกผักเสร็จแล้วนะคะ
พอ
แม่แนนมีปลาหมึกอยู่นิดหน่อยนะคะ แม่แนนก็จะเอาลงไปลวกเลยค่ะ ในน้ำผักเลยนะคะ
พอลวกปลาหมึก
เสร็จแล้วนะคะ แม่แนนก็จะเอาไปน็อกน้ำเย็นเหมือนเดิมเลยนะคะ ปลาหมึกมันจะได้ไม่สุกเยอะเกินไปนะ แม่แนนชอบทำแบบนี้นะคะ เอาไปลวกก่อนนะ ไม่เอาไปลงไปต้มนะคะ เพราะเวลาเราเอาลงไปต้มในหม้อเลยนะคะ มันก็จะมีความเหม็นคาวนะคะ
ตอนนี้เราก็ลวกทุกอย่างเสร็จ
หมดแล้วนะคะ ตอนนี้แม่แนนก็มาตั้งน้ำทำน้ำราดหน้าแล้วนะคะ
ตอนนี้เราก็มาเริ่มปรุงรสกันเลยนะคะ แม่แนนก็จะใส่น้ำลงไปสองลิตรนะคะ ตามด้วย เอ่อ เต้าเจี้ยวนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วฝาเขียวนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วดำค่ะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือรสดีค่ะ เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ตอนนี้แม่แนนก็มาตั้งเจียวกระเทียมก่อนนะคะ เอาน้ำกระเทียมไปใส่ในหม้อเลยนะ เพื่อจะได้หอมๆนะคะ พอเทกระเทียมลงไปแล้วนะคะ แม่แนนก็จะต้มน้ำจนกว่าน้ำจะเดือดเลยนะคะ แล้วแม่แนนแม่แนนก็จะใส่หมูลงไปค่ะ หมูที่เราหมักไว้นะคะ
พอเราใส่หมูไปแล้วนะคะ ช่วงนี้เราอย่าเพิ่งไปคนมันนะคะ รอให้เดือดผุดๆก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมันจะเหม็นคาวนะคะ
ตอนนี้ก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ เดือดผุดๆแล้วค่ะ ก็มาคนๆๆเลยนะคะ จากนั้นเราก็มาเตรียมแป้งนะคะ เตรียมแป้งเทลงใส่เลยค่ะ เป็นแป้งมันนะคะ หรือแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ เอาก็เอาเหนียวตามที่เราชอบเลยนะ ส่วนแม่แนนก็จะเอากลางๆนะคะ ไม่ได้เอาเหนียวมากนะ พอเดือดอีกทีทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ตอนนี้ราดหน้าของแม่แนนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้แม่แนนใช้เป็นหมี่กรอบนะคะ หมี่กรอบแม่แนนทอดตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะคะ แม่แนนว่าใช้หมี่กรอบนี่อร่อยกว่าใช้เส้นใหญ่นะคะ ตอนนี้แม่แนนก็จะปรุงรสแล้วนะคะ แล้วก็จะกินเลยค่ะ ทำกินเองก็อร่อยอยู่แล้วค่ะ อยากกินอะไรก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แม่ของแม่แนนก็แซวนะคะ ถ้าทำขายแบบนี้เราก็เจ๊งกันไปเลยค่ะ กินไปด้วยฝนก็ตกไปด้วยนะคะ ฟ้าก็ผ่าไปด้วยนะคะ ก็เพลินๆดีค่ะ วันนี้แม่แนนต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามคลิปของแม่แนนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่แนนหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ